สวัสดีค่ะ นกนะคะ ชื่อนกสุภาพรช่างไม้ค่ะ นกอาศัยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะมาพูดจุดประสงค์ของตัวเองในการทำคลิปของวันนี้ ก็คืออยากให้ทุกคนได้รู้ว่านกเนี่ย ทำอะไรอยู่ที่นี่ทำอะไรแบบไหน ก็วันนี้ก็พอดีอากาศดีก็เลยอยากจะออกมาทำคลิปสร้างคลิปให้ทุกคนได้เห็นบ้างสักหนึ่งคลิป เพราะว่าที่ผ่านมา นกไม่เคยออกคลิปเลย แล้วก็นี่เป็นคลิปแรกที่นกได้มาลงออกให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่อยู่ในยุโรปเนเธอร์แลนด์หรือ เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถ ติดต่อนกเข้ามาได้ นกก็อยากจะมาเล่าถึงว่าการทำ ที่ดินขายที่ดินแบ่งขายเนี่ยค่ะของนกเนี่ยค่ะ ที่ทุกครั้งที่นกขึ้นโชว์แต่ภาพขึ้นโชว์แต่ข้อความ มันเป็นเรื่องจริงไหม ค่ะจริงๆแล้วตัวนกเนี่ยนะคะอยู่ในเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ทำไทยเวลเนสอยู่ ก็ทำมา4 ปีแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้มาเริ่มทำการค้าที่ดินเป็นนายหน้าที่ดินขายที่ดินหลักแบบผ่อนแล้วก็แบบสดนะคะ ก็ วันนี้ออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็น เพราะอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย มั่นใจในตัวนกมากขึ้นว่านกมีตัวตนจริง ไม่ได้ออกมาหลอกลวงลวงโลกให้ใครคิดว่าเราค้าที่ดินราคาเป็นแสนเป็นล้าน เราคุณจะได้ โฉนดไหมผ่อนกับนกแล้วณวันที่จะทำสัญญาจะได้รับโฉนดตัวจริงหรือเปล่า ขอบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวรับรองว่า โฉนดคุณได้แน่นอน หากทุกคนนะคะ เริ่มผ่อนเริ่มวางดาว เริ่มทำสัญญาปุ๊บ ผ่อนได้6 เดือน หลังจาก6 เดือนไปคุณเข้าสามารถเข้าทำ ประโยชน์ที่พื้นที่ของคุณได้ทันที และก่อนที่เราจะส่งโฉนดส่งที่ดินให้กับคุณ ส่งที่ดินตรงนั้นให้กับคุณ เราจะปรับพื้นที่ทั้งหมดให้สวยงาม เราจะถมที่ทั้งหมดให้คุณก่อนที่จะ ยกมอบ ที่ดินให้กับคุณนะคะ ถ้าที่ตรงนั้นยังไม่มีทาง เข้าไปเราก็จะทำทางให้กับคุณได้เข้าไปอย่างสวยงาม เราจะมีน้ำมีไฟ ทุกอย่างเพื่อที่จะทำสาธารณูปโยชน์ได้แบบไม่ต้องกังวลใจนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามา ชมที่ดินที่นกเนี่ย โชว์ขึ้นไว้บนเพจว่ามีตรงไหนบ้าง ถ้าเพื่อนในยุโรปนะคะ สนใจที่ตรงไหน ติดต่อเข้ามานะคะที่ Nok Changmai ทาง Messenger ทาง Facebook หรือ ID Line นก NOK แล้วก็ช่างไม้นะคะ นั่นเป็น Line ID ของนก ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวนกนะคะ หากมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากจะรู้ว่าที่ดินตรงนี้เป็นแบบไหน ผ่อนยังไง และสัญญาทำยังไง ขอให้ทุกคนติดต่อเข้ามาได้เลยตลอดเวลานก standby ที่จะ ตอบคำถามทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย